มาดูประเด็นร้อนกันต่อดีกว่า เมื่อกี้อาจจะเป็น feel อิจฉาตาร้อน
ฮะ
คราวนี้ประเด็นร้อนจริง ๆนะคะ เพราะว่าขาเผือกขาเมาส์นั่งไม่ติดเก้าอี้เลยคุณผู้ชม หลังจากลูกทุ่งสาวค่ะธัญญ่าอาร์สยามเนี่ยนะคะ เขาได้ออกมาโพสต์ข้อความเป็นแบบกึ่งเศร้าๆเนี่ย จากนี้ดูขอโฟกัสที่งาน #หัวใจหนูว่าง แล้วก็มีรูปหัวใจสีดำด้วย
โอ้ย
แล้วยังมีอีกโพสต์ค่ะ บอกว่าอีกโพสต์หนึ่งนะ นี่บอกว่าเป้าหมายของชีวิตไม่ใช่ทางเดียวกัน แล้วก็เป็นหัวใจสีดำอีกคุณ
ชัดเจนครับกลายเป็นประเด็นครับของขาเมาส์ขาเผือกกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าไอ้ข้อความที่เขาโพสต์ลงไปเนี่ยนะครับมันพุ่งเป้าไปที่เรื่องของความรักอย่างเดียวเลยคุณนะฮะกลายเป็นประเด็นว่าเอ้ยที่คบหาอยู่กับแฟนหนุ่มอ๊อฟ
ใช่
ศุภณัฐเนี่ยนะฮะเลิกลากันแบบเงียบๆจริงหรือเปล่าทำไมถึงโพสต์แบบนี้นะครับก็เลยขอสัมภาษณ์ถามหนุ่มอ๊อฟสักนิดหนึ่งละกันนะครับหนุ่มอ๊อฟก็บอกครับว่าจริงๆแล้วก็มีงอนกันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมไปขับรถส่งอาหารไม่ค่อยมีเวลาให้ฝ่ายหญิงเลยแต่ว่าตอนนี้เคลียร์ใจกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและยืนยันว่ายังไม่ได้มีการเลิกกันแต่อย่างใดพร้อมทั้งขอโทษทุกคนนะครับที่ทำให้เข้าใจผิดกลายเป็นคู่รักสร้างกระแสไปได้ซะอีกนะครับ
ถ้าเป้าหมายไม่ตรงกันจริงๆนะครับไปต่อไม่ได้ยังไม่เลิกก็เมื่อวานผมก็ไปง้อเขาอะเมื่อวานอารมณ์ดีอยากให้เหตุผลแล้วก็หอบดอกไม้ไปให้แล้วก็แบบมานั่งคุยกันครับผมก็เป็นคนแบบเหมือนเป็นอารมณ์ศิลปินนะฮะอย่างเรื่องการขับ เดลิเวอรี่ เนี่ยมันก็เป็นไปตามอารมณ์เป็นไปตามจังหวะโอกาสและเศรษฐกิจเพราะว่าเราชอบขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็ไม่อยากจะให้แบบใครมาขัดหรือมาห้ามอะไรเราอย่างเงี้ยปัญหาของน้องเขาไม่ใช่การที่ขัดขวางหรือไม่อยากให้ทำอาชีพอื่นแต่จริงๆแล้วอ่ะก็คือว่าเวลาน้อยไม่ค่อยมีเวลาให้กันแล้วก็คือแค่ปรับอะครับว่าถ้าเกิดว่าเราเหนื่อยจริงๆเราจะไม่โหมก็ได้ทุ่มสองทุ่มปุ๊บปิดระบบนะครับแล้วก็มาแบ่งเวลาจัดสรรให้ดีก็ยอมปรับครับ
คู่นี้แบบสร้างกระแสเลิกกันหรือเปล่า
ผมก็คุยกันแล้วแล้วถามน้องแล้วน้องบอกไม่ตั้งใจมันเป็นความที่อยากระบายอะครับธัญญาเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ชอบระบายให้ใครฟังเลยจะอาศัยว่าเรารู้สึกอะไรที่มันไม่ค่อยดีก็ลงโซเชียลแต่ปกติไม่มีใครสนใจไงเขาเองก็ตกใจในการกระทำนั้นเหมือนกันไงครับก็รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
อยากขอโทษสังคมมาก
แสดงว่าน้อง
จริงๆแล้วไม่มีอะไรเราเคลียร์กันได้อยู่แล้วเขาก็คงเครียดเขาก็คงจะคิดมากอยู่นะครับก็ไม่มีใครอยากให้เกิดกระแสดราม่าหรอก
เขาก็ มาก
นี่แหละฝ่ายชายหนุ่มอ๊อฟก็ออกมาบอกไปแล้วว่าฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจก็เป็น feel งอนๆแต่ความสัมพันธ์ยังไม่เลิกอ่ะผู้ชายเล่าแล้วคุณผู้ชมเราไม่รอช้าต่อสายตรงไปถามฝ่ายหญิงบ้างน้องธัญญาเนี่ยแหละค่ะเธอยอมรับว่าที่โพสต์แบบนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยอ่ะ
ครับ ครับ
ก็เลยโพสต์ไปก็เลยไม่ทันได้คิดว่าเอ๊ะหลายคนอาจจะเข้าใจผิดก่อนที่จะมีการเผยสถานะกับหนุ่มอ๊อฟด้วยนะคะว่ายังไม่เลิกกันค่ะยังเป็นแฟนกันอยู่แต่ความรู้สึกยังไม่กลับมาเหมือนเดิม 100% นะคะไปฟังการเปิดใจของน้องธัญญาค่ะ
ตอนนี้ก็โอเคประมาณ 70-80% แล้วค่ะ ก็ยังเป็นแฟนกันอยู่ค่ะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้แบบเลิกกันนะยังต้องมีปรับกันอีกนิดนึงอยู่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันก็หลาย ๆ เรื่องที่แบบสะสมมาเป็นคนที่ไม่ได้แบบงี่เง่าจู้จี้จุกจิกขนาดนั้น ถ้าหนูรู้ว่าอยู่ไหน แต่บางทีแบบ เขาก็แบบหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นความรู้สึกเล็กๆน้อยๆของผู้หญิงที่แบบเราแค่อยากรู้ว่าอยู่ไหนทำอะไรแค่นั้นเองหลายๆครั้งเราก็พยายามปรับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บวกกับที่หนูได้โพสต์แบบนั้นก็เพราะว่ามันงอนกันมากๆอ่ะแล้วแบบมันไม่ได้คุยกันประมาณ 4-5 วันอ่ะมันอาจจะต้องจบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือในใจเราก็ยังแบบยังรักเขาอยู่นั่นแหละ แต่ว่าคือด้วยความน้อยใจโพสต์อย่างนี้แบบปกติ แต่หนูไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ พอเมื่อวานนี้เขาก็มาก็ได้คุยทุกอย่างเคลียร์กันค่ะ ดีขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยจะแบบดีขึ้นระดับไหน แต่ว่าก็เป็นการคุยกันเคลียร์กันตกลงกัน หนูโพสต์ใช่ป่ะแล้วหนูไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นข่าวอะไรเลยอันนี้ก็ไม่ผิดที่คนจะคิดค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งแบบสัมภาษณ์บ่อยๆอ่ะคนน่ะ เม้นด่าเยอะมากเลยนะ เพราะว่าหนูก็คิดว่ามันก็เป็นปกติแล้วก็เรารู้ดีว่าเราอ่ะเป็นยังไง แต่ว่าหนูก็ผิดแหละที่แบบหนูโพสต์ไปโดยที่แบบหนูไม่ได้คิดเยอะ ก็ผิดที่แบบทำให้ทุกคนตกใจ ก็ขอโทษทุกคน
เอาเป็นว่าไม่ต้องไปคอมเมนต์อะไรเขาแล้วเนาะคุณผู้ชมก็แสดงว่าเขายังไม่เลิกกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับ